ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ทำทอดมันจ้ะ ทอดมันมีไส้ ทอดมันปลาจ้ะ ค่ะ ถ้าอยากให้ละเอียดเอาไปปั่นเนาะ ใส่ปลาลงไปจ้ะ ใส่ไข่ ใส่พริกแกง ความเผ็ดนี่แล้วแต่เราจ้ะ เราใส่สองช้อนโต๊ะ ใส่ผงปรุงรสนิดหน่อย ใส่น้ำตาล ค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูดจ้ะ หั่นฝอย ค่ะ ประมาณนี้ เราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริก ปั่นเอาค่ะ จ้ะ เนี่ย เนื้อที่เราปั่นเสร็จเรียบร้อยเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะ แล้วอันนี้คือไส้มัน เราจะทำแบบทอดมันมีไส้ ข้าวโพดอ่อนแล้วก็ โอกรา จำไม่ได้ภาษาไทยเรียกอะไรไม่รู้ กระเจี๊ยบค่ะ จ้ะ เราก็จะเริ่มแล้วนะ ล้างมือให้สะอาดเนาะ วางไว้แบบนี้ แล้วก็เอานี่ทับเข้าไป แบบนี้เลยค่ะ ง่ายมากเลย <laughs> ประมาณนี้จ้ะ จ้ะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันจ้ะ นี่ค่ะ ไปทอดจ้ะ ค่ะ แต่บางส่วนเราก็จะทอดเป็นทอดมันธรรมดาเนาะ มาจ้ะ หลังจากที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยนะ เราก็จะเอาไปทอดกันจ้ะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม น่ารักอ่ะ มันเทิร์นเองคนเดียว น่ากินมากเลยจ้ะ จ้ะ พอเหลืองได้ที่เนาะ พอสุก ตักขึ้นเลยจ้ะ พักไว้จ้ะ จ้ะ ประมาณนี้เลย น่ากินนะ นี่จ้ะ ทอดมันที่ทอดเสร็จเรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็เป็นทอดมันแบบปกติ เราก็จะชิมแล้วจ้ะ ชิมกระเจี๊ยบก่อนเลย บิสมิลลาห์ อืม ทอดมันมีไส้ <laughs> อร่อย อืม อร่อยค่ะ ค่ะ เราก็สามารถกินกับน้ำจิ้มได้นะ อาจาดได้นะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ แต่ปกติก็จะอร่อยแล้วแบบนี้ แต่จะชิมกับอาจาดหน่อยค่ะ ยิ่งทำให้อร่อยมากขึ้นค่ะ ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูเนาะ ทำง่ายแล้วก็หืมจะบอกว่ามันเลิศมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ อร่อย เป็นเมนูที่ไม่จำเจ กินได้ อร่อย เป็นเมนูที่พูดว่าใช้คำว่าอร่อยเยอะมาก อร่อย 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 ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย ทอดมัน